ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ manufacturing คือระบบในการจัดการผลิต ซึ่งระบบในการจัดการผลิตตัวนี้เนี่ย ERP จะช่วยลดความซับซ้อนในการผลิตลงไป โดยจะสามารถรับข้อมูลแล้วเอามาวางแผนในเรื่องของ MRP ในเรื่องของตารางการผลิตถูกไหมคะ ให้เรารู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เวลาไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่ มีการกำหนดวันผลิตขึ้น มีการกำหนดวัน deadline ขึ้น ควรจะผลิตให้เสร็จวันนี้กำลังการผลิตควรเป็นเท่าไหร่จำนวนแรงงานควรเป็นกี่คน แผนการผลิตเป็นอย่างไรนะคะพอเป็นเรื่องของ manufacturing ปุ๊บ MRP ต้องเข้ามาเกี่ยว MPS ต้องเข้ามาเกี่ยว BOM ต้องเข้ามาเกี่ยวแน่นอน ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในระบบการผลิตเช่นกัน ส่วนในเรื่องของระบบบริหารการเงิน ก็จะเกี่ยวข้องกับการ วางแผนงบประมาณ วางแผนการลงทุน ควบคุมต้นทุน แล้วก็เรื่องของระบบบัญชีรายจ่ายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรายจ่าย รายรับ เขาเรียกว่าระบบลูกหนี้ที่เราต้องจ่ายให้กับซัพพลายเออร์นะคะ ก็ต้องมีการบันทึกเอกสารจ่ายเงินต่างๆ ลงไปในระบบเช่นเดียวกัน ตัวระบบการเงินเนี่ยก็จะเชื่อมโยงทั้งฝั่งของลูกค้าด้วย แล้วก็ฝั่งของซัพพลายเออร์สองฝั่งเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเวลาชำระเงินเข้ามาก็จะเข้ามาทางปลายน้ำส่วนซัพพลายเออร์ก็คือเราต้องเอาเงินจากลูกค้าเนี่ยไปจ่ายให้เขาอีกทีหนึ่ง นะคะ หรือว่าเงินสดที่เรามีไปจ่ายให้เขา เพราะฉะนั้นมันก็จะเกี่ยวข้องกับระบบที่เป็นการเงินทั้งหมดพ่วงกันหมด การเงินก็ต้องพ่วงกับจัดซื้อ ที่ต้องดูว่าจะจัดซื้ออะไรนะคะ จำนวนมากน้อยแค่ไหน เงินหมุนเวียนเพียงพอไหม จะใช้วิธีการสั่งซื้อแบบไหน หรือว่าวิธีการจ่ายตังค์อย่างไร นะคะ ต่อมานะคะ ถ้ามองในมุมของโลจิสติกล่ะ โลจิสติกเนี่ย ERP มาช่วยในโลจิสติกได้อย่างไรบ้าง ในระบบโลจิสติกเองก็ไม่ได้หมายความว่าจะเสถียรหรือว่ามีการบริหารจัดการที่ดี บางครั้งเราเอา ERP มาใช้เน้นลงไปกับระบบโลจิสติกมันก็จะทำให้การประมวลผลหรือการทำงานออกมาเนี่ยมัน flow แล้วก็ลื่นไหลได้ดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าในหนึ่งห่วงโซ่อุปทานจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลกันอยู่ตลอด จากห่วงหนึ่งไปยังอีกห่วงหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นในระบบโลจิสติกเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เรื่องของ general logistics general logistics ดูเรื่องอะไร ดูสารสนเทศทั้งหมด ดูข้อมูลหลักๆของระบบโลจิสติกนะคะ หรือถ้าเป็น material management material management ก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อ การทำใบเสนอราคา การเปรียบเทียบราคา การตกลงทำสัญญา การประเมินผู้ขาย หรือว่าจะเป็นการตรวจสอบ inventory จะเกิดขึ้นที่ material management ทั้งหมดนะคะเป็น material ไง เป็นวัตถุดิบ เป็นชิ้นส่วน เป็นอะไรนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เวลาที่ต้องมีการผลิต เวลาที่ต้องมีการเก็บสินค้าที่เป็น finished good ก็ต้องมีการเช็ค inventory อะไรต่างๆ มีการนำเสนอราคาเข้ามาจากฝั่งของ supplier นะคะว่าจะเอาวัตถุดิบต่างๆ เข้ามาผลิตเนี่ย มีชนิดอะไรบ้าง คุณภาพเป็นยังไง ราคาเป็นเท่าไหร่นะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของ plant maintenance plant maintenance plant maintenance เป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของการ maintenance ทั้งหมดแหละ ตรวจสอบอุปกรณ์ ออกตารางการตรวจสอบแล้วก็ควบคุม ติดตามการซ่อม บริการงานซ่อม การจัดคำสั่งซื้อระบบงานซ่อมทั้งหมด ซ่อมอะไร ซ่อมก่อนหลัง จัดลำดับความสำคัญ อะไรสำคัญต้องซ่อมด้วยแล้วก็มีการติดตามงานซ่อมด้วยนะคะ หรืออีกอันนึงคือ production planning Logistics ก็เกี่ยวกับ production planning แบบขาดจากกันไม่ได้ เพราะการทำ production planning ก็ต้องมีการวางแผน มีการจัดเก็บนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับข้อมูลพื้นฐานทั้งหมด MRP กับ MPS จะเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้แบบ 100%เลย นอกจากนั้นยังมีเรื่องของ Project System Project System คือดูเรื่องของงบประมาณของโครงการ การบริหารโดยภาพรวมอันนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เรื่องของ Quality Management ถ้าเกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้า ก็ต้องเกี่ยวข้องกับการควบคุมคุณภาพนะคะ การวางแผนว่าจะมีการควบคุมคุณภาพสินค้าอย่างไรในทุกขั้นตอนของการผลิต มีการตรวจสอบคุณภาพ มีการควบคุม การตรวจสอบคุณภาพเนี่ย ก็ต้องดูเลยว่าสินค้าที่ผลิตออกมา เอามา test เอามาสุ่มตรวจ ว่าสินค้าเนี่ยมันได้มาตรฐานที่ได้วางเอาไว้หรือไม่ แล้วก็ต้องดูว่า คุณสมบัติเด่นๆของเขาคืออะไร อาจารย์เคยดู สารคดีเกี่ยวกับการผลิตถุงยางอนามัย อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งตึงตังอะไรนะคะ แต่หมายความว่าก็คือจริงๆแล้วมันก็คือทุกๆสินค้าเนี่ยที่ผลิตออกมาต้องมีการสุ่มตรวจ ซึ่งถุงยางอนามัยเนี่ยมันก็จะมีการแพ็คลงไปเป็นกล่องๆถูกไหมคะ เป็นลังๆก่อนที่จะไปถึงร้านค้าต่างๆ ที่จะเอาไปขายเนี่ย ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่าเขาจะทำการสุ่มตรวจกล่องแต่ละกล่องออกมา แกะทุกอัน ไม่รู้มันมีกี่อันแล้วนะ เขาก็จะใส่เข้าไปในเครื่องที่เหมือนทำการเป่า ซึ่งเด็กๆเคยเอา ทะเลเด็กทะลึ่งผู้ชายอ่ะเอาถุงยางมาเป่าเป็นลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป่าเลยลูกเป่าจนให้มันแตกเลยค่ะแล้วเขาก็จะวัดดูว่ายางเนี่ยมันแตกในความดันที่เท่าไหร่นะคะอันนี้เป็นการวัดคุณภาพอย่างหนึ่งคือเป่าจน ผิวของมันบางที่สุดแล้วมันก็แตกไปเลยและถ้าจะให้ดีเขาก็จะมีการกำหนดเลยว่าความดันเท่านี้ควรจะอยู่ที่ความดันเท่านี้ ถ้าสมมุติว่าเป่าออกไปนิดนึงยังไม่พองยังไม่ตึงมากแล้วแตกแล้วเนี่ยอันนี้คือไม่ได้แล้วเขาก็จะมีการวัดคุณภาพของความตึงจนแตกอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่น้ำลงไปใส่น้ำลงไปให้เยอะที่สุดจนสามารถจนถุงยางตัวนี้รับได้ค่ะแล้วก็ดูว่ามีรอยรั่วหรือไม่รอยรั่วในที่นี้มันเป็นหัวใจของถุงยางเลยใช่ไหมเพราะถุงยางอนามัยคือการป้องกันถูกไหมคะเพื่อไม่ให้อะไรเล็ดลอดออกไปถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าถุงยางรั่วเนี่ยอันนี้คือมันไม่ตรงกับความเขาเรียกอะไรคุณสมบัติของตัวสินค้านี้แล้วเพราะฉะนั้นในสารคดีนั้นนะคะเขาก็เห็นเลยอาจารย์เห็นเลยว่าเข้าถุงยางในหนึ่งลังเนี่ยมาทดสอบก็คือเขาสุ่มออกมา แล้วเขาก็เอาเข้าเครื่องเป่าพร้อมกันต้องแตกพร้อมกันคือความหมายก็คือตัวถุงยางเนี่ยเวลาเป่าแล้วเจอแรงดันมากๆเนี่ยค่ะระดับเดียวกันหรือว่าเอาไปเข้าเครื่องที่มีการใส่น้ำลงไปจนตึงแล้วดูว่ามันมีรอยรั่วรอยซึมตรงไหนหรือไม่ ก็จะเป็นการทดสอบ คุณภาพของตัวสินค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยในนี้เรื่องของ quality ก็เหมือนกันสินค้าทุกอย่างที่ผลิตออกมาต้องมีการสุ่มทำไมรถยนต์ ทำออกมาแล้วต้องมีการ test drive test drive ในที่นี้ไม่ใช่แค่ลูกค้าไป test นะคะแต่ผู้ผลิตก็ต้อง test โดยใช้ ที่ว่ามันมีการขับพุ่งชนกำแพงเพื่อ test ดูว่าถุงลมทำงานไหม ชนในลักษณะนี้เนี่ยผู้โดยสารจะเป็นในลักษณะไหนคาด belt ไม่คาด belt หรือว่าถุงลมทำงานด้านข้างด้านหน้าด้านหลังอย่างไรเก้าอี้อยู่ในลักษณะนี้เป็นยังไงใช้ความเร็วเท่านี้จะเกิดความสูญเสียเท่าไหร่ก็คือต้องมีการ test เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการสุ่มตรวจคุณภาพของสินค้าที่ผลิตออกมาในแต่ละล็อตแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ Sale and Distribute การจัดส่งการขาย การวางแผนการจัดส่งติดตามผลการจัดส่งนะคะมีการตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ระหว่างการขนส่งซึ่งบอกเลยว่าบรรจุภัณฑ์ระหว่างการขนส่งมีความสำคัญมากนะเราขนสินค้ากันในปริมาณที่เยอะมากมันไม่ได้เป็น รายชิ้นแบบที่เราไปซื้อกันใน 7-Eleven นะลูกเพราะฉะนั้นเวลาเราขนสินค้าเยอะๆเราจะมีการป้องกันไปบอกป้องกันมันอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดไม่แตกหักเสียหายไม่มีรอยบุบรอยร้าวอย่างไรตรงนี้ก็มีความสำคัญต่อมาที่ก็จะมาดูว่า ขั้นตอนของการนำระบบ ERP มาใช้ในองค์กรเนี่ยมันมีขั้นตอนไหนบ้าง แล้วคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องควรจัดการกับระบบนี้อย่างไร ข้อที่1เลยค่ะ การศึกษาแล้วก็วางแนวคิด นะคะ เราจะเอาระบบ ERP มาใช้อันดับแรกที่ต้องทำเด็กไฮไลท์เอาไว้เลยนะคะว่าเราต้องศึกษาสภาพขององค์กรก่อน แล้วก็ไฮไลท์2เส้นไว้เลยว่ามีความจำเป็นต้องเอา ERP มาใช้ไหม บางองค์กรเป็นองค์กรเล็กๆ ไม่ได้มีข้อมูลเยอะมาก ไม่ได้มีทรัพยากรเยอะมาก บริหารจัดการภายในครอบครัวเป็น SME เล็กๆ ก็บางครั้งก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ ERP หรือ ERP อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์สำหรับเขาก็ได้นะคะ แล้วอีกอย่างก็คือจะได้ไว้อีกเหมือนกันนะคะ เราต้องทำการวิเคราะห์รูปแบบทางธุรกิจของเรา ศึกษาปัญหาและสภาพแวดล้อมภายนอกที่เราพบเจออยู่ตอนนี้ พูดง่ายๆเราอาจจะดู SWOT ตัวเอง ทำ SWOT ตัวเองว่าเรามีจุดด้อยจุดแข็งอย่างไร เรามีอุปสรรคอะไร ซึ่งการทำ SWOT ควรจะทำอยู่เรื่อยๆ เพราะเวลาผ่านไป การพัฒนาทุกอย่างผ่านไปคู่แข่งพัฒนาเติบโตขึ้น เพราะนั้นเราอะจุดแข็งจุดอ่อนเราเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดูว่า แนวโน้มในอนาคตของเรากับการทำบริษัทนี้นะคะ มันมี อนาคตที่จะต่อยอดได้ไหม เพิ่มสาขาไหม ถ้าเพิ่มสาขามีหลายสาขาเข้ามาต้องใช้ ERP แน่นอนนะคะ ส่วนเราลองศึกษาแนวคิดต่างๆเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการวางแผนเอาระบบ ERP มาใช้ การที่เราจะเอาระบบ ERP มาใช้นั้นนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้บริหารแน่นอน เพราะเขาจะต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะนำเงินต่างๆไปลงทุนซื้อระบบพวกนี้ที่มีราคาแพงมากๆเนี่ยนะคะ เข้ามาใช้หรือไม่ เมื่อผู้บริหารอนุมัติแล้วว่า จะมีการเอาระบบ ERP มาใช้เนี่ย ขีดเส้นใต้ไว้ด้วยว่าจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการในการควบคุมและกำกับดูแลการใช้งานระบบ ERP เด็กอย่าลืมนะคะว่าระบบ ERP เนี่ยเวลาที่เขาเอาเข้ามาใช้ในองค์กร เขาต้องใช้ทั้งองค์กร เพราะฉะนั้นพอเอามาใช้ทั้งองค์กรปุ๊บ มันควรจะมีแนวทางที่ให้คนทุกองค์กรเข้าใจระบบนี้ไปในทิศทางเดียวกัน มีวิธีการใช้งานที่ง่าย แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน คณะกรรมการที่ว่าเขาจะทำหน้าที่อะไรเด็กขีดเส้นใต้อีกเช่นเดียวกัน เขาจะเป็นคนกำหนดขั้นตอนการทำงานใหม่ ธุรกิจใหม่ทำไมถึงใช้คำว่าธุรกิจใหม่ เพราะธุรกิจเดิมไม่ได้ใช้ ERP ไงคะ การทำงานจะเปลี่ยนใหม่หมด การเอาระบบ ERP มาใช้มันจะเป็นการทำงานแบบกึ่งกึ่ง manual กึ่ง automatic
นโยบายพักผมนะ เราเริ่มเรียน
เป้าหมายวัตถุประสงค์ทุกอย่างจะเปลี่ยนใหม่หมด
เวลาพัก มันจะมีเวลาพัก
เพราะว่าพอ ERP มาใช้ปุ๊บทุกอย่างจะเร็วขึ้นทำงานได้เยอะขึ้น
แล้วกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
เงินไหลเวียนเข้ามาในบริษัทมากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องพร้อมที่จะรับมือกับมัน ผู้ปฏิบัติงานทุกคนในองค์กรเนี่ยจะต้องรับรู้รับทราบว่าเมื่อเริ่มใช้ระบบ ERP แล้วเนี่ยนะคะ กระบวนการทางธุรกิจมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วก็เพื่อให้เกิดการยอมรับและสร้างรากฐานให้พร้อมที่จะใช้ประโยชน์จาก ERP ก็ต้องมีการวางแผนระบบที่ดี เริ่มต้นจากผู้บริหารก่อนเลย นะคะ